ก็ได้ไปทำพิธีเผาศพแม่สุภาพรหานเจริญ นะก็เปิดโลงก็ถ่ายรูปดู หน้าตาก็เลยจำไม่ได้เลยเหมือนไม่ใช่แม่สุภาพรนะ เพราะตอนเห็นนี่คือหน้าตาเล็กๆแต่ตอนนี้หน้าตาอ้วนนะ สงสัยเหมือนอาตมาแน่เลยโยมจำอาตมาไม่ได้ ตอนอาตมาผอมอย่างหนึ่งอ้วนมาก็อย่างหนึ่งโยมจำไม่ได้ว่าใช่เหรออะไรประมาณนั้น นี่ก็ไปก็ไม่เหมือนแล้วเพราะว่าอ้วนนะอ้วนเพราะอยู่โรงพยาบาลเนาะ ใส่น้ำเกลือบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ทำพิธีเรียบร้อยด้วยดี5 โมงเผาเสร็จก็ออกมาก็6 โมงกว่า มาถึงนี่ก็กราบพระเสร็จแป๊บเดียวก็ตี 3พอดี8 ชั่วโมงเลย หนึ่งชีวิตนะเกิดมาก็ บ่มีเป็นบทบาทเป็นลูกแล้วก็เป็นแม่แล้วก็เป็นภรรยา นะก็เข้าวัดเข้าวาถือศีลสร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างสำนักปฏิบัติธรรมแก้วมณี นะวัดโน่นวัดนี่ นะทำบุญวัดนั่นบันวัดนี้บ้างมาปฏิบัตินะสร้างกุฏิให้ตัวเองอยู่120,000นะเพราะว่าสำหรับมาปฏิบัติก็จะได้อยู่กุฏิตัวเอง นี่คือแม่สุภาพรถือว่าเตรียมบุญกุศลไว้พร้อม แต่ก็เป็นห่วงตอนที่ ยามอยู่โรงพยาบาล ไม่รู้ว่าใครได้เอาธรรมะอะไรไปให้ฟังบ้าง เพราะว่าวาระสุดท้ายตอนที่มันนอนนิ่ง ลุกไม่ขึ้นพูดไม่ได้ แต่จิตรับรู้เนี่ย เหมือนคนกำลัง เตรียมตัวหาที่พึ่ง นั้นใครเอาธรรมะอะไรไปให้ฟังก็ฟังหมดใครคุยอะไรก็ได้ยินหมด นั้นตอนช่วงนั้นไม่สมควรไปคุยกันให้เรื่องอื่นๆเรื่อยเปื่อยไม่ควร นะควรเอาธรรมะไปให้ฟัง วาระสุดท้าย แต่ว่าบางคนก็เอาไปให้ฟังและลูกไม่ให้ฟังกลัวรบกวนคนป่วย แต่บางคนก็ลูกหลานขวนขวายเอาไปให้ฟัง บางที่ก็นางพยาบาล มีโครงการ ของหมอของพยาบาล คนอยู่ห้องป่วย ICU คนป่วย ICU ห้อง ICU นี่ก็ พยาบาลให้ฟังทำหน้าที่นี่บางโรงพยาบาลเขามีบุญขนาดนั้นนะ อีกอย่างเราก็ ในชีวิตเราเกิดมาเราก็นึกว่าเราเกิดมาที่หลัง สมัยพุทธกาล พุทธกาลผ่านไป 2,500 กว่าปี ก็สงสัยว่ามรรคผลนิพพานจะยังมีไหมเนาะ อ่านประวัติฟังประวัติก็พระอรหันต์เหาะเหินเดินอากาศยุคนี้ไม่มีใครเหาะเหินเดินอากาศ แต่ที่จริงสมัยพุทธกาลก็ไม่ให้เหาะเหินเดินอากาศอยู่แล้วพระองค์ห้ามแสดงฤทธิ์ ให้ฆราวาส เพื่อเรียกศรัทธาไม่ให้แสดงฤทธิ์ นะแม้แต่หลวงปู่ชาก็ รู้จิตของคน ก็ไม่พูดกับโยมแต่พูดแต่กับพระ หลวงปู่มั่นก็รู้จักจิตของคนคิดอะไรก็ไม่พูดไม่แสดงกับโยม แสดงแต่กับพระเพราะกับพระไม่ห้ามพระพุทธเจ้าไม่ห้าม แสดงฤทธิ์กับพระแต่แสดงกับโยมไม่ห้าม ครูบาอาจารย์ที่มี ความสามารถพิเศษก็ รู้จิตรู้ใจท่านก็จะไม่แสดงกับโยม นั้นโยมจึงเห็นยาก นะถ้าพระสงฆ์ที่เคารพพระธรรมวินัยท่านจะไม่แสดงอะไรที่ความสามารถพิเศษเหนือมนุษย์ที่โยมเห็นนะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้เราก็ได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆว่าโอ้มรรคผลนิพพานยังอยู่ มรรคผลนิพพานขั้นแรกโสดาบันยังมีครอบครัวก็ยังเป็นโสดาบันได้ นะเป็นอริยบุคคลได้เช่นนางวิสาขาท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี สาวกพระองค์เป็นอริยบุคคลนี่ไม่ใช่100 200 300 400 500คือมากต่อมากท่านบอก เพราะว่าเขาเลื่อมใสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มั่นคงเลย นะใครดูหนังมาพระศาสดาโลก นะพระศาสดาโลก ถ้าใครดูหนังนั่นก็จะรู้ ว่าคนศรัทธาพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้ยซึ้งใจ พุทธะพุทธะพุทธะบนพึมพำด้วยความเลื่อมใส ตรงกับที่พระพุทธองค์บอกว่าบุคคลใดระลึกถึงสิ่งใดด้วยความเลื่อมใสย่อมไปสุคติโลกสวรรค์ได้ เนี่ยนึกถึงสิ่งใดด้วยความเลื่อมใส แสดงว่าพระองค์ก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนึกถึงพระเจ้า เนี่ยคนเลื่อมใสพระเจ้าก็เยซูเยซูเนี่ย อัลเลาะห์พระอัลเลาะห์เนี่ย เขานึกถึงด้วยความเลื่อมใส ก็ไปสวรรค์ได้เนี่ย เพราะจิตเลื่อมใสไปสวรรค์ไง เป็นเพียงแต่ว่าสวรรค์มีปุถุชนกับมีพระอริยะ ปุถุชนก็ทั้งวนเกิดวนแก่วนตายในวัฏสงสารไปนรกไปสวรรค์ได้อีก อริยบุคคลนี้ก็คือจะไม่ไปลงนรกแล้วคือจิตใจจะไม่เสื่อมลง นั้นใครเลื่อมใสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มั่นคงแล้วก็มีศีลห้า นี่มั่นคงครับ เจตนาฆ่าใครไม่มีเจตนาโกงใครไม่มีเจตนา แย่งคนรักใครไม่มีเจตนาพูดโกหกหลอกลวงทำลายประโยชน์ใครไม่มีเจตนาดื่มสุราเมรัยไม่มี ที่จะให้ประมาทขาดสติเพราะการดื่มไม่มีนี่ก็ เป็นโสดาบัน สายตาพวกเราว่าโสดาบันอริยบุคคลต้องดีอย่างนั้นต้องดีเราจะไปตัดสินเองไม่ได้ ต้องตัดสินถามพระพุทธเจ้า เพราะว่าอนาคามีนี่ก็ยังมีมานะมีถือตัวบ้างยังฟุ้งซ่านบ้าง แล้วก็มีอวิชชาอยู่ นะอนาคามีนี่คือไม่แต่งงานแล้วเนี่ย อนาคามีแบบ ละสังโยชน์ห้าเนี่ย นะ ไม่มีกามราคะไม่มีปฏิฆะ นะ อันนี้คืออนาคามีแบบที่เราเรียนมานี่คือในระดับนี้แต่อีกระดับหนึ่งท่านก็บอกว่าไม่ย้อนกลับมาสู่โลกนี้ท่านก็ไม่ได้บอกว่า นะทิ้งครอบครัวนะเช่น ผู้ให้ทานโยมดูผู้ให้ทานโดย ตั้งจิตว่าให้ทานเพื่อเป็นเครื่องประดับจิตเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต นี่สิ้นชีวิตไปเกิดพรหมกายิกานังเทวานังก็ เสวยผลบุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่พอสิ้นอายุไขที่นั่น เป็นอนาคามีไม่กลับมานี่ปรินิพพานที่นั่น นี่ก็ไม่ได้ถึงสุทธาวาสพรหมนะถึงพรหมกายิกานะ เพราะอนาคามีแปลว่าไม่ย้อนกลับมาสู่โลกนี้ นะ บางคนก็เป็นโยมธรรมดายังไม่หมดกามนะ มีภรรยาสามีนะแต่นั่งสมาธิเข้าฌานได้ นี่แต่ตอนฌานยังอยู่นี่ก็ไม่มีราคะแต่ตอนฌานหายไป เสื่อมฌานเสื่อมไปก็มีราคะ อยู่ที่ว่าเขาตายตอนมีกามหรือว่าตายตอนมีสมาธิ ตายตอนมีสมาธิก็จากคนชาวบ้านไปพรหมโลกเลยอะ หรือว่าตายตอนที่จิตเขาหยุดอยากเขาเบื่อหน่ายขันธ์ห้าเขาก็นิพพานเลยอะ อ๋อ ก็เลยทำให้นึกถึงสันตติมหามาตย์เครื่องประดับ เต็มยศเหมือนพระราชาเต็มทรงเครื่องเต็มยศอะ ฟังเทศไปฟังเทศไปน้อมใจไปในการฟังสิ้นอาสวะเลย ยังไม่ได้นุ่งจีวรนั่นน่ะนุ่งชุดโยมนั่นน่ะ แสดงว่าเรื่องของใจนี่มันเป็นอะไรที่สำคัญมาก นะ รูปลักษณ์ภายนอก ดีก็ได้บางครั้งรูปลักษณ์ภายนอกไม่ดีก็ได้แต่จิตดีเมื่อไหร่ก็สามารถถึงมรรคผลนิพพานได้เลย นะทีนี้สิ่งที่เราได้เจอในพระคุณสูตร ว่าบุคคลที่ยังไม่ได้อะไรเลย ฟังธรรมจบแล้วก็เป็นอนาคามีสิ้นสังโยชน์ห้า แต่ว่าผิวพรรณผุดผ่องใส เงี้ย พอเราเจอสูตรนั้นเนี่ยเราก็ให้โยมฟังพระ ยังไม่เจอพระฟังเจอแต่โยมฟัง คนดำๆก็ผุดผ่องใสขึ้นมานี่แหละมันน่าอัศจรรย์ว่าเขาคงจะได้มรรคผลนิพพานขั้นอนาคามีหรือขั้นพระอรหันต์แล้วเราก็เดาสันนิษฐานไปตาม ที่พระองค์ตรัสว่าผิวพรรณผ่องใสเพราะว่าสิ้นสังโยชน์ห้า ถ้าคนไม่เคยได้อะไรเลย แต่ถ้าคนได้อนาคามีแล้วได้ฟังเทศน์จนสิ้นใจก็สิ้นอาสวะกิเลส อันนี้คือบุคคลพร้อมที่จะหลุดพ้นพร้อมที่จะตั้งใจฟังธรรมเพื่อให้เข้าถึงธรรม นะส่วนคนที่ห่วงใครสักคนมากๆมากๆห่วงห่วงห่วงแต่ก็ฟังธรรมบ้าง อย่างนี้บางคนก็ฟังจนสิ้นชีวิตนะแต่เขาผิวพรรณผ่องใสนิดหน่อยไม่มาก แต่รู้แน่ๆคือเขาห่วงคนอยู่มากห่วงภรรยาห่วงลูก นะคือไม่พร้อมจะหลุดพ้นแต่ฟังธรรมมีคนเปิดธรรมะให้ฟังจนหมดลง นะ แต่ก็ผิวพรรณก็ไม่สูบซีดก็ผ่องใสเพียงแต่ไม่มากเหมือนที่เราเห็นเพราะบางคนเนี่ยผ่องใสจริงๆนะกล้วยหอมยังไงอย่างนั้นขมิ้นทายังไงอย่างนั้น มันอัศจรรย์จริงนะจิตใจ นะ ตั้งแต่ยังไม่เจอพระสูตรนี้ก็พระหลวงพ่ออุทิศนี่ก็เป็นพระไม่ได้เคร่งครัดอะไรแต่ขยันสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นนั่งภาวนาขยัน ป่าช้าบ้านม่วง แต่ยังไม่ได้ฟังเรื่องพระคุณสูตร สิ้นชีวิตแล้วญาติโยมก็ จับมือท่านก็นิ่มนวลปกติเหมือนคนนอนหลับเหมือนท่านยังไม่ตาย โยมก็ได้แต่บ่นว่าทำไม ท่านไม่แข็งท่านไม่ตายหรือเปล่าเอ๊ะจะกล้าเผาไหมเนาะไม่อยากเผาเลย แต่ถึงเวลาเผาก็เลยต้องเผา โยมก็สงสัยทำไมยังเหมือนกับ ถอดจิตไปไม่กลับมานะ พอเรามารู้พระสูตรจึงรู้อ๋อท่านตายแล้วจริงๆแต่ว่าท่านภาวนาจนตาย จิตละเอียดอ่อนจิตละเอียดอ่อนจิตละเอียดดี ร่างกายก็เลยนิ่มนวลไม่แข็งทื่อไม่แข็งกระด้างอย่างนี้ เราก็คิดเอง เมื่อก่อนไม่รู้เรื่องเนี่ยเมื่อก่อนไม่รู้เรื่อง นะจิตใจที่ละเอียดอ่อน คนตายด้วยความกังวลเป็นอย่างหนึ่งคนตายด้วยความสงบเป็นอย่างหนึ่ง นะคนได้ภาวนาไปภาวนาไประลึกถึงพระธรรมคำสอนไปจนสิ้นใจ นั่นอัศจรรย์จริงๆเนาะ เช่นจิตแวบไปนึกถึงลูกแล้วตายตอนนั้นเราก็ไปอยู่กับลูกแวบไปถึงสวรรค์ อยากไปเกิดในสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ตายปุ๊บก็ไปเกิดแปลกตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าสวรรค์อยู่ตรงไหน ชั้นจาตุมหาราชอยู่ที่ไหนชั้นดาวดึงส์อยู่ที่ไหนยามา เราไม่รู้ แปลกตรงที่ว่าแต่ตั้งจิตว่าฉันขอไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากตายขอไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตายปุ๊บไปดาวดึงส์เฉยเลยอ่ะแปลกตรงนี้ จิตไปได้ ถ้า บ้านไหนเมืองไหนประเทศไหนที่เราเคยไปแล้วคิดถึงตายปุ๊บไปปั๊บอันนี้เราเคยไปแล้วเราจำภาพได้ แต่นี่เราไม่เคยเห็นแต่ตั้งจิตไปไปเลย พอจิตว่าจะไปชั้นไหนเพราะดาวดึงส์มันอยู่ของมันดาวดึงส์อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว พอตั้งจิตปุ๊บไปเลย นะขอไปเกิดเป็น อวิหานี่ชั้นอวิหาเทวดาเราอวิหาเนี่ย พรหมเนี่ยก็ตั้งจิตหลังจากตายแล้วคอยไปเกิดที่นั่น ตายปุ๊บก็ไปเลย นี่ขอให้มีกุศล มีศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาหรือว่ามีกุศลกรรมมาบท10ตั้งจิตปุ๊บไปเลย นี่ไฟมนต์ดำที่คนที่เราได้ยินมาเขาก็นั่งสมาธิเขาก็เขียนชื่อนามสกุลคนที่เขาโกรธคนที่เขาจะทำลายเขาก็ส่งจิตไป คนนั้นชื่อนั้นนามสกุลนั้นบ้านหลังนั้นอย่างเงี้ย แล้วคนนั้นก็มีอาการเหมือนไฟไหม้เร่าร้อนบางครั้งก็เหมือนเอาพริกไปทา ร้อนทั้งเนื้อทั้งตัว นี่ จิตที่คิดทำลายคนนั้นคนนี้ มันก็ไปทำลายคนนั้น นะยกเว้น คนที่โดนทำนั้นมีกำลังจิตดีกว่าก็เลยทำไม่ได้ ตบะดีกว่านะคนทำทำไม่สำเร็จ เราฟังมาได้ยินมา นี่ฝ่ายสมาธิทำลายฝ่ายมีสมาธิตั้งจิตไปในทางดีเขาก็ไปทางดีนะโยมนะ พอคิดถึงมันถึงจริงๆเลยคิดถึงก็ถึงปั๊บ นั้นพระองค์จึงให้รักษาจิตจิตเตนะนิยติโลโกจิตนี้โลกเป็นผู้ โลกนี้จิตเป็นผู้นำไป บุคคลทำตามอำนาจจิตย่อมลำบากนะผู้ทำตามอำนาจจิตจะลำบาก เพราะจิตเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันร้ายจึงต้องมีการมีสติสัมปชัญญะเพื่อคุมจิตรักษาจิต ใครเคยติดนิสัยราคะเขาก็จะไปราคะติดนิสัยโทสะก็จะไปโทสะติดนิสัยโมหะก็จะไปทางโมหะ คือคนติดนิสัยขโมยเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเขาก็จะมีจิตเตือนให้ไปขโมย นะคนติดนิสัยเจ้าชู้เนี่ยเผลอนิดเดียวจิตมันก็จะชวนไปเจ้าชู้นี่คือจิตที่ไปฝึกเขาอย่างไร คนติดนิสัยบวงสรวงนะไหว้พระเจ้ามาหลายชาติพอชาตินี้ปุ๊บมานับถือพระพุทธเจ้าก็ยังไปไหว้พระเจ้าอยู่ มันติดของเก่ามา ถ้าเราได้ศึกษาธรรมะเรียนธรรมะมีสติสัมปชัญญะพัฒนาจิตอ้าวก็เริ่มต้นเปลี่ยนใหม่ได้ แต่อะไรที่ติดแล้วเลิกค่อนข้างจะยากมาก เลิกค่อนข้างจะยากมาก นั่นแต่เราต้องอาศัยการสั่งสมบ่อยๆฟังสิ่งที่ถูกต้องฟังเรื่อยๆฟังบ่อยๆ นะเมื่อก่อนท่านชายานี่ก็ชอบพระเหมือนกันพระเหรียญพระห้อยคอนะ มีพระมีเณรคุยเรื่องเหรียญองค์นั้นองค์นี้ก็ชอบไปกับเขานะ ตอนหลังมาฟังพระพุทธเจ้า นะไม่ได้สอนเรื่องนั้น สอนเรื่องให้ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่สอนเรื่องเครื่องรางของขลังฟังบ่อยๆบ่อยๆฟังบ่อยๆก็เริ่มเอ็นเอียงมาเลิกความสนใจเรื่องพระเครื่องรางของขลัง การฟังก็มีผล นะพอเลิกแล้ว ต่อมาไปอยู่กับกลุ่มผู้ที่ชอบเครื่องรางของขลังอีกเอ้าก็ไปอีก แสดงว่ามาทางนี้เพราะสิ่งแวดล้อมพอไปสิ่งแวดล้อมที่ติดเรื่องเครื่องรางของขลังก็ไปเครื่องรางของขลังอีก นี่จิต อยู่ที่ว่าบุญของเราจะไปอยู่กับกลุ่มไหน นะ แต่คนนับถือเครื่องรางของขลังก็ถือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นดีที่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีพระธรรมพระสงฆ์มีเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มี นะ ดีกว่าคนไม่เชื่ออะไรเลยคนไม่เชื่ออะไรเลยคือ ทำบาปก็ ทำบาปแบบหนักๆไม่สนใจไม่กลัวอะไรทั้งนั้น นั้นเราก็ฟังเรื่องอริยสัจสี่บ่อยๆแม่ พา อริยสัจมีกี่ข้อ เอามีสี่แล้วเนาะมีสี่แล้ว หนึ่งอะไร ข้อหนึ่ง โอ้คิดนานแสดงว่าไม่ค่อยได้ฟังเลยเนี่ย
นิโรธมรรค
ข้อหนึ่ง ทุกข์ข้อสอง
สมุทัย
สมุทัย
นิโรธสามมรรคสี่
นิโรธสามมรรคสี่ ก็ไม่เป็นไร ก็ถูกต้องจ้ะแต่ว่าคิดนานหน่อยแสดงว่ายังไม่คล่อง ยังไม่คล่องปากยังไม่ขึ้นใจคงจะฟังน้อยไหมจิตใจคงจะคิดถึงน้อย ถ้าคิดถึงน้อยก็จะไม่คล่องต้องคิดถึงบ่อยๆคิดถึงทุกสมุทัยนิโรธมรรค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  สมองใครไม่ดีต้องฟังบ่อยๆฟังบ่อยจำได้ จำให้แม่น เพราะการไม่รู้อริยสัจสี่จึงต้องเวียนเกิดเวียนตายนับภพชาติไม่ถ้วน เดี๋ยวสบายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้โอ้ยวุ่นวายไปหมดนะเหนื่อยมากเดินทางไกล รู้จักทุกข์ว่าการเกิดเป็นทุกข์ความอยากทำให้เกิดทุกข์ นะความอยากสงบระงับดับลงจึงความทุกข์ดับลงศีลสมาธิปัญญามรรคแปดเป็นข้อปฏิบัติให้ทุกข์ดับจำให้คล่องเลยไม่มีทุกข์ดับเพราะอย่างอื่นทุกข์ดับเพราะปฏิบัติมรรคแปดเท่านั้น รู้อย่างนี้เรียกว่ารู้ถูกรู้ถูกเป็นสัมมาทิฏฐิพอสัมมาทิฏฐิเรียกว่าโสดาบัน ถ้าเราน้อมใจเชื่อตามนี้ชัดเจนโสดาบันเลย กิเลสยังไม่หมดแต่ต้องหมดแน่อนาคต เพราะเข้าใจถูกแล้วว่าเกิดมาเป็นทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหาความที่ดับตัณหาคือทุกข์ดับ ปฏิบัติตามมรรคแปดทุกข์จึงจะดับนิโรธจึงจะเกิด ให้เชื่อมั่นอย่างนี้นี่โสดาบันแล้วคือรู้ถูกเป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้ามีความเพียรดีกิเลสหมดชาตินี้ถ้าความเพียรไม่ดีก็ อีกชาติที่สองที่สามโกลังโกละจากตระกูลสู่ตระกูลสองชาติบ้างบรรลุธรรมบางคนก็สามชาติบ้าง อย่างขี้เกียจที่สุดก็ชาติที่เจ็ดไม่ถึงชาติที่แปด เนี่ยรู้อริยสัจสี่ไว้ให้คล่องปากขึ้นใจไว้ ญาติโยมเสสังอาหารเลยเนาะ
การขึ้นพร้อมกัน
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ เตรียมตัว กราบครูบาอาจารย์และคณะสงฆ์พร้อมกันเจ้าค่ะ
อนุโมทนาญาติโยมที่ส่งค่าน้ำมันรถและค่าน้ำปานะค่าอาหารเดินทางไปงานศพแม่สุภาพร นะทั้งโยมแขก โยมพจนาโยมเร โยมเรโยมพจนา โยมอัญชนา นะโยมผู้พันอิสริยา นะ อนุโมทนา นะ แล้วก็ โยมผอ.กัญญรัตน์นะ มีใครบ้างอีกครบ10คนยัง11คนยังไม่ถึงเนาะ โอ้สัญญาไม่เที่ยงเลย สัญญาไม่เที่ยงสัญญาดับ โยมได้ส่งค่าน้ำมันรถและค่าน้ำปานะค่าอาหารเดินทาง2 วัน นะไปงานศพแม่สุภาพร ก็อนุโมทนาทั้งผู้จำได้และผู้จำไม่ได้ผู้ระลึกได้ระลึกไม่ได้ก็ขอเจริญทรัพย์ภายนอกภายใน นะเจริญรุ่งเรืองในมรรคผลนิพพานเจริญ ชาติปัจจุบันและอนาคตนะโยมนะสาธุ